ดื่มอะไรดีคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวควายวันนี้ เรามาเที่ยวที่อำเภอบางมูลนากนะครับขอนอกเรื่องควายสักนิดหนึ่งนะครับพอดีมาเจอของดีนะครับตู้เต่าบิน อ่าเดี๋ยวเรา มากินเต่าบินกันนะครับเป็นตู้น้ำอัตโนมัติ นะครับ นี่ นะครับตู้เต่าบิน
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เป็นตู้ตู้กาแฟตู้ เครื่องดื่มนะครับอยากได้อะไรก็ กดได้เลยนะครับพอดีกดไม่เป็นนี่วันนี้ได้หมอ หมอหลิวหมอหลิว นี่หมอหลิว นี่เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวเรื่องฟันบ้าง นะครับเป็นทันตแพทย์ มากดให้เลยกดไม่เป็น
เก็บเงินทอนไว้ใช้ครั้งถัดไป หรือรับเงินทอนตอนนี้ดีคะ
นะครับนี่ ไฮเทคมากไฮเทคมาก
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
นะครับที่ ที่หลังเขาเขาทรายไม่มีนะครับมีแต่ร้านคนชงอันนี้เป็นตู้อัตโนมัตินี่เมื่อกี้เรากดไปแล้ว นะครับเดี๋ยวก็เครื่องก็จะทำงาน
อย่าลืมรับเงินทอนด้านล่างนะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
มีหยิบฝาหยิบหลอด
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
นี่หยิบฝาหยิบหลอดก่อน
ลูกค้าท่านถัดไปสั่งเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ
แล้วมันจะออกมาตรงไหนนะ
เอาตรงนี้
อ๋อออกตรงกลางเนี่ยเหรอ
อืม
อ่ะสั่งให้โกกีอ่ะ
ตัวอะไร
เต่าบินสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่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 
รับเครื่องดื่ม
อยากได้อะไรก็กดเลยนี่มันจะมีเมนู
น้ำแดงโซดาเหรอ
เยอะมากนะครับเยอะมากเยอะมาก
โกกีเอาแดงโซดาเออ เอาปั่นเย็นเย็น
อ่าตัวนี้เรากดแดงโซดานะครับ
แล้วก็เลือกรับหลอดรับฝา
จะมีมีให้เลือกด้วยว่าว่าจะปั่นหรือจะธรรมดาใช่ไหม
อืม
แล้วก็หลอดฝาเอาไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเราก็กดรับถ้ารับก็กดรับปุ๊บนี่เดี๋ยวหลอดฝามันจะออกมาช่องนี้ ออกมาช่องนี้
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
นะครับแล้วก็ชำระเงินมีทั้งเงินสด คิว อาร์ Code สแกนพร้อมเพย์โอ้ได้หมด
ไม่เห็นมีเลย มีแต่อ๋อนี่นี่นี่
นะครับ นี่ถ้าชำระเงินสดก็ใส่ในช่องนั้น นะครับ เดี๋ยวหลอดฝาออกมาตรงนี้ นะครับเมนูก็นี่เลยข้างตู้
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
นะครับมีกาแฟมีพวกเมนูโซดาเมนูชาก็มี นะครับเต็มเลย
เดี๋ยว
นี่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 มันออกมาตรงนี้ เอ่อข้างในมีคนหรือเปล่านี่หลายคนสงสัยข้างในมีคนชงให้หรือเปล่าไม่มีนะเป็นเป็น
อืม
เทคโนโลยีนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็
อย่าลืมหยิบ
แวะมาให้ชม
ฝา
นะครับ นอกเรื่องควายสักนิดหนึ่งวันนี้นะครับมา
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
นี่ มาชมเรื่องของเทคโนโลยีการ
อันนี้ของ
เขาเรียกอะไรเนี่ยการซื้อน้ำเหรอ
อืม
ตู้เต่าบินนะครับเอานี้ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่